ฉันก็คือแว้นอาร์ตี้ไงล่ะ วัน
ไอ้เจี๊ยบไอ้เจี๊ยบไอ้เจี๊ยบเดี๋ยวก่อน วันนี้แกเล่นเป็นเพื่อนฉันหน่อยดิ
อ้าวแล้วเพื่อนนายไปไหนล่ะ
โอ้ยไอ้อาร์ตอะนะตอนเนี้ยมันเปลี่ยนไปแล้วเว้ย มันนะไม่ใช่อาร์ตคนเดิมละ มันเอาแต่แว้นอย่างเดียวเลยอะ มันกลายเป็นเด็กแว้นแล้วอะ วันวันๆขี่มอเตอร์ไซค์ไม่มาเล่นกับฉันแล้วล่ะ
แล้วพี่ชายนายล่ะไปไหนอะ
โอ้ยพี่ชาร์ปยิ่งแล้วใหญ่เลยตอนเนี้ยติดผู้หญิงจะไม่เห็นหน้าไปอาทิตย์แล้วเนี่ย แม่ฉันขอเล่นด้วยนะ
โอเคโอเคก็ได้ก็ได้
เออเล่นอะไรกันดีอะ
ไม่รู้สิ
โอ้ยเจ็บ ใครขับรถเนี่ย
นี่ มานี่นี่ แกลุกมาเลย แกสองคนรู้ไหมแกมาเดินเล่นเดี๋ยวเนี่ยที่เนี่ยถิ่นใคร โอ้ย
เอ้าไอ้อาร์ต แกทำฉันไม่ได้เหรอวะ
แกเป็นใครวะ
ฉันโดไงแกก็อาร์ตเดียว
ใครชื่ออาร์ต
แกไม่ใช่อาร์ตอะแกเป็นใครวะ
ฉันน่ะเหรอฉันก็คือแว้นอาร์ตี้ไงล่ะ วัน
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า
อะไรของมันวะเนี่ย
ทีนี้แกก็รู้แล้วสินะว่าฉันเป็นใครอ่ะ
รู้เลยครับ
นี่นี่พวกแกสองคนอ่ะสนใจเข้าแก๊งฉันนะ
แล้วแก๊งแกมีใครบ้างอ่ะ
อ๋อก็มีฉัน ฉันและก็ฉันยังไงล่ะ
ก็ไม่ใช่แกคนเดียวนี่หว่าไม่เอาอ่ะแก๊งนี้ฉันไม่เข้าหรอก
อ้าวนี่แกจะไม่เข้าแก๊งฉันเหรอ ถ้าฉันเห็นพวกแกสองคนน่ะเดินถนนเส้นนี้นะฉันจะชนแกให้เหมือนหมาข้างถนนไปเลย
ฮัลโหลครับแม่โอเคครับเดี๋ยวผมรีบกลับไปซักผ้านะครับ พี่ผมกลับบ้านก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนโอ้ยแกจะไปไหน
มันโทรศัพท์เข้าเหมือนกันนะ ฮัลโหลพ่อฮะกล่องน้ำเหรอได้ได้ได้ผมกล่องให้นะพ่อนะ
เฮ้ยนี่เดี๋ยว นี่แกคิดว่าฉันโง่เหรอฮะเนี่ยไม่ใช่โทรศัพท์สักหน่อยโอ้โห นี่ไอ้ดอ นี่แกจะเข้าแก๊งฉันได้หรือยังฮะ
เข้าครับเข้า
เฮ้ย นี่เด้อ ก่อนจะเข้าแก๊งฉันน่ะ ต้องกินดอกไม้ร่วมสาบานก่อนนะเว้ย
คนบ้ากินดอกไม้วะ
อะไร
นี่ครับ
โอ้โห ร่วมสาบานเชียร์ นี่นี่แกเขาแก๊งฉันแล้วนะ ขั้นแรกด้วยเดี๋ยวฉันอ่ะจะสอนให้แกเป็นเด็กแว้นเว้ย
ครับ
อย่างแรกเลยนะเว้ยเราต้องทำเหมือนคนปกติไม่เขาไม่ทำกันน่ะเข้าใจปะ
ยังไงอะครับ โอ้โหโอ้ย เหมือนหมูหิวข้าวมากกว่า
เฮ้ยทำดิวะ นี่อย่างต่อไปเว้ยฉันจะสอนการขับรถให้เว้ย เฮ้ยเอาไง เดี๋ยวดูเว้ย ท่านี้มันก็คือฤาษีบทยาวเว้ย
ยังไงครับ
เฮ้ยใช่ไหมล่ะ ท่าต่อไปเว้ย เดอะโปแมนฮอก
โอ้ ยังไงครับไม่เห็นไม่เห็น
ดูเว้ย ลุกมา เห็นป่ะ
เท่นะ
นี่เรามาท่าต่อไปเลย
ฮะ
เนี่ยถ้าเราเป็นเด็กแว้นนะเว้ยรถอะห้ามนิ่งอย่างนี้เลยนะเว้ยเสียงเงียบๆอย่างเงี้ยไม่ได้เลย
ฮะ ยังไงครับ
เราต้องทำอย่างงี้เว้ย นั่นนั่นนั่นอย่างเงี้ยตลอดเวลาเว้ย ฉันจะโชว์อะไรให้ดู
อะไรอะ
เอาเว้ย
ยกตาได้ด้วยอ่ะ
นี่เนาะถึงตาแกละ ลองฝึกดิ ไป
ไม่เคยขับด้วย
เฮ้ยอะไรอะไร
ไปนะครับ
ไปไป ไป อะไรของแกวะเนี่ย
สนุกสนุกสนุก
เฮ้ย นี่โด นี่ฉันบอกแกแล้วไงว่าพื้นฐานของการเป็นเด็กแว้นน่ะ เราอะก็ต้องเบิ้ลอยู่ตลอดเวลาการทำตัวเนี่ยเราต้องทำตัวไม่เหมือนคนปกติเว้ยจะลืมไปแล้วหรือไงฮะ โอ้สอนแล้วทำไมไม่จำอ่ะฮะ นี่น้อง
ครับ
ไหนแกลองอีกทีดิ
นะครับลูกเพ่
เออไป เฮ้ยไอ้โด ขี้หมาโอ้ไม่ ไม่ โอ้ไม่ โอ้ยขี้หมาโอ้ยโคตรเหม็นเลยอ่ะโอ้ โหไอ้โดนี่แกขับเรือแก้วเนี่ยโอ้โหรถจาน
ก็ขับแบบที่พี่สอนนะลูกพี่
โอ้ยทำไมแกไม่ดูเลยเนี่ยโอ้โหรอฉันโอ้ฉันต้องล้างรถมาใหม่เลยนะเนี่ยไอ้โด แล้วนี่แกจะนิ่งอยู่ทำไมเนี่ยขยับรถไปดิ
โอ้ครับผม อะไรอ่ะ ลูกพี่เป็นไงบ้างลูกพี่ เฮ้ยโอ้โหนิ้วขาดเลยอ่ะ
เดี๋ยวฉัน
ทำไงดีอ่ะ
เฮ้ยแกไม่ต้องพูดมากพาฉันไปโรงพยาบาลก่อน
ได้ลูกพี่
เดี๋ยวอ่ะ
มาลูกพี่ขึ้นไปเลย
เฮ้ยไอ้น้องนี่แกยังจะไปเป็นเด็กแว้นทำไมตอนนี้เนี่ยพาฉันไปโรงพยาบาลก่อน
ขึ้นมาดิลูกพี่
นิ้วฉันนิ้วฉันนิ้ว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 ฉันก่อน
ได้ลูกพี่
นิ้วนิ้ว เอานิ้วฉันมา โอ้
ได้แล้วลูกพี่
ไปเลยเร็ว
มาดิ
ต่อนิ้ว เฮ้ยโยโด นี่มันขี้มันไม่ใช่นิ้ว
พี่ไม่ทันลูกพี่